โหยหมูเสร็จแล้วนะคะ โหยหมูสูตรบ้านดอนตาลเลยนะคะเนี่ย น่าทานมาก ดู จานพูนๆเลย หมูสามชั้นไปเปื่อยเลยนะคะน้ำจิ้ม หมูเปื่อยมาก ทำครั้งแรกเลยนะเนี่ย รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ยังไม่ถึงกับอร่อยมาก แต่ว่าหมูอะตุ๋นแบบเปื่อยมากเลยเนื้อนุ่ม ผัก รสชาติใช้ได้นะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อร่อย